ตัดผมเท่ไปทุกคน สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง Super Boy นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำ ใช้ชีวิต เอ้ยไม่ใช่ กินอาหาร สีแดงนะครับ ก็คืออาหารที่เป็นสีแดงผมก็จะกินนะครับ น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอาหารสีแดงนี่มันก็ มีเยอะมากเลยนะ ก็ ไม่รู้ว่าผมจะกินอะไรนะ แต่ว่า ลองคิดดูผมจะ มีไอเดียว่าผมจะทำอะไร ก็ยังไงเดี๋ยวก็ไปเจอตอนที่ผมทำอะไรหรือว่าซื้ออะไรมาเสร็จแล้วนะ แล้วมาดูเลยว่าหน้าตาอาหารที่ผมเอามาทำเนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยมันคืออะไร ไป นี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็น ไข่เจียวนะครับทุกคน ไข่เจียวมัน แดงตรงไหนอะ ก็ผมมีวิธีทำให้แดงไว้ทุกคน มา <laughs> นี่เลยทุกคน เป็น มะเขือเทศ ก็ อย่างที่รู้นะครับว่าอะไรเผ็ดๆเนี่ย มันหากินได้ยากมาก มันไม่ได้หากินยากหรอกแต่ว่า มันเป็นตอนนี้เช้าด้วยประมาณ8 โมงกว่า ก็เราต้องกินอะไรที่แบบมันให้มันอยู่ท้องก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเราไปกินอะไรที่แบบมันแดงแล้วแบบมันเผ็ดมันร้อนมันจะทำให้เรา แสบท้องอะไรได้ทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำให้มันแดงให้ดู ไงทุกคน เป็นไอ้นี่แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย ไข่เจียวแดง
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ก็ เอาตลกหรืออะไรทุกคน ก็มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลย ผมชอบกินไข่มากเลยช่วงเช้า มา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยเลย นี่ทุกคน มีใครมาเอ่ย นี่ ตัดผมเท่ไปทุกคน ก็เป็นรสชาติที่
แนะนำ
ลา
เยอะ
ลา ลา เป็นอาหารที่ ทุกคนก็ เคยกินกันทุกคน ก็ มันเป็นอาหารที่แบบว่า ทุกวัยกินได้แล้วแบบว่ามัน ไม่ได้แบบว่าน่าเบื่อด้วยไข่อะ คน ว่า อาหารสีแดง อันต่อไป จะเป็นอะไร ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินก่อน
Okay.
ก็โอเคครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา วันนี้ที่ผมซื้อมาคือนี่ ส้มตำ นี่ส้มตำ แดงแป๊ดแดงแป๊ด นี่แล้วก็กินคู่กับ ข้าวเหนียวไก่ย่างที่อะไรที่มันแดงๆกันทุกคนก็ นี่คนนี้จะเป็นมื้อเที่ยงของเรานะในวันนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็ขอไป ตั้งกล้อง เทอะไรนู่นนี่นู่นนี่นั่นก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาเจออีกทีตอนที่แบบว่า ตอนกินเลยนะ ไป
A few moments later.
มาครับทุกคนนี่โอ้ กดแล้วเหรอ ดูที่ทุกคนแต่ตัวกล้องมาดิ ดูดิโอ้โห ดูกุ้งโอ้โหนี่เป็นตำทะเลทุกคนดูดีแดงเลือดเลยอะดูพริก ดูดิ กุ้งช่ำๆ ดูไก่ ก็เนี่ยทุกคนก็เป็นอันนี้จะเป็นส้มตำทะเลนะทุกคนพริกก็ ไม่เยอะนะแต่รับประกันความเผ็ดนะทุกคน นี่ถ้าเกิดไม่อยากให้เผ็ดนะ เนาะ นี่ผมมีพริกทอด นี่เผ็ดๆเนี่ย แดงพอไหมกินให้ดู หวาน ก็เป็นร้านประจำแล้วเนาะเนี่ย มาเราจะมาลองชิมเลย นี่ทุกคน อย่าคิดว่าผมคนไม่จริง มา
เผ็ด
ต้องอย่างนี้ ผมว่ามันก็ยังไม่เผ็ดมากมันต้องเอาสักพันเพชรอะน้องๆ ผมว่าแค่นี้ทำลายผมไม่ได้อะนี่คนที่ผมสั่งตำทะเลมามันก็มี เนี่ยนะหอยแครงนะ มาชิมหอยแครง แครงดี นี่ทุกคน กุ้งเด้งดึง กุ้งโคโยตี้นี่ว่ะ หอมหวาน อะไรต่อวะ อูมามิ เริ่มเผ็ดแล้ววะ เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมมีอันนึงอะให้กินนี่ทุกคน น้ำแดงอันนี้เฮ้ย ปิดก่อนนี่นะถ้าจะเกิดจะเข้าผมก็เข้าได้นะผมไม่ว่านะ
เข้าสิงเหรอ
ฮะ
เข้าสิงเหรอ
ไม่ เข้าเนี่ยเข้าช่องผมอะ ทุกคนก็เผ็ดอยู่นะ แต่ก็แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะแล้วก็ ตอนเย็นผมจะทำอะไรนะก็ รอดูเลยนะ ไป ก็โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ดึกแล้วนะก็คือแบบว่าโห ไอครั้งสุดท้ายนี่มันคือมากินดึกกันมากเลยอะทุกคน ก็ มีงานเยอะมากคนเนี่ยคือแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้ทำคลิปเลยอะทุกคน ดูดิ ดูดิ กล้อง ก็นี่นะครับทุกคนก็ กล้องเบอร์ ก็นี่นะครับทุกคน มื้อสุดท้ายของผมนะนี่เลย มาม่าเผ็ด ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า มาม่าเผ็ดมันก็สีไม่ได้แบบว่า แดงมากนะทุกคนแต่ว่ามัน มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ รสชาติมันมีความเผ็ดมากเลยทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมันดึกมากแล้วแล้วว่าพรุ่งนี้พี่ก็ต้องไปทำงานนะก็คือแบบว่า วันนี้คือแบบเลียวมากคือแบบ ไปเดี๋ยวพี่ขอไป นั่งกินแล้วก็ตั้งอะไรก่อนนะไป
A few moments later.
ก็เนี่ยทุกคนก็ ไม่ได้แบบว่าทำอะไรเยอะนะคือแบบว่าต้องรีบทำเพราะพรุ่งนี้ก็มีงานเยอะอีกอะ ดูดิ โห แดงมากอะ แรกๆไม่ค่อยเผ็ดไปทุกคนแต่ว่าถ้ากินไปเยอะมันเผ็ดมาก เดี๋ยวรอดูอีกคลิปหนึ่งนี่ ผมจะแข่งครับ นี่ ผมจะแข่งกับคนนี้ แข่งกินกัน ว่าใครจะเป็นน้ำมือตึงน้ำมือวันนะ ในการกินเผ็ดนะทุกคน กินเผ็ดแค่นี้แบบไม่ได้สะทกสะท้านอะไรผมหรอกนะ ใช่ไหมป้อง <laughs> ไม่คุยด้วย มาทุกคน นี่นะ อร่อย มันเป็นมาม่าที่แบบผมว่ามัน เผ็ดด้วยแต่ว่าสำหรับผมคือแบบว่า ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แบบว่า ฮะกินไม่ได้นะเผ็ดมากเลยนะปกป้อง อยากกินเหรอ ฮะ ก็แรกๆมันก็อย่างที่ทุกคนเคยรู้คือมันไม่ค่อยเผ็ดนะแต่ถ้ากินไปเรื่อยความเผ็ดมันจะสะสมสะสมสะสมไปเรื่อย คือแบบว่าก็เร็วๆนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้ตั้งไฟไม่ได้ตั้งอะไรนะ กล้องไม่มีนะแต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะฮะ รับทุกอย่างเลยตอนนี้สปอนเซอร์อะ อะไร <laughs> ผมว่ามันเผ็ดนะสำหรับ มันแล้วแต่สำหรับคนนะว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะแต่สำหรับผมคือ มันก็เผ็ดแหละแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบเยอะมาก ก็อร่อยทุกคนดึกๆก็กินแค่นี้พอแสบท้องนอนไม่หลับ อะไร อะไร กินไม่ได้ มันเผ็ด เหงื่อเริ่มมาแล้ว แต่อันนี้ผมเคยทำนะ ในคลิปประมาณคลิปที่2นะที่ผมทำกินมาม่าเผ็ดนะแต่ว่านั้นผมกินแบบไม่ได้เป็นแบบแห้งนะผมกินแบบเป็นน้ำนะ คือแบบมาม่าเข้าเราได้ตลอดเลยนะคือตั้งแต่อันแรกอะคือ มีแต่เส้นมีแต่เส้นมีแต่เส้น ไม่ใช่เด็กเส้นนะทุกคนแต่ว่าผมชอบกินแบบอะไรง่ายๆที่แบบว่ามันไม่ต้องทำพิถีพิถันเยอะไม่ได้ต้องแบบว่า ไม่ได้แบบต้องมีวัตถุดิบเยอะหรืออะไรผมคือแบบว่าแค่นิดเดียวคือถ้าอร่อยก็คือกินไม่อร่อยคือไม่กิน อ๋อ เริ่มเผ็ดแล้วทุกคนเริ่มแบบมีเหงื่อมีอะไรนะ อันนี้ก็มันก็จะไม่ค่อยชัดเลยนะเพราะผมถ่ายตอนกลางคืนด้วยแล้วก็ พื้นที่ในการไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยโอเคนะทุกคนก็ ผมก็ขอตัวไปกินก่อนนะแล้วก็แบบว่า เรามาเจออีกทีก็คือคลิปหน้าทุกคน คือถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะอยากให้ผมกินอันนี้ประมาณ อะไรอยากกินเหรอ
ได้
อย่า
ได้
ครับ
ตัว ดำ นู
ดูตุ๊กแกนี่
นู
แมคโคร
ตุ
ก็ออยเริ่มมาแล้วทุกคน มาขอกินอีกคำหนึ่งแล้วก็ จบคลิปเลย ก็ สรุปแล้วทุกคนที่ผมกินมา ทั้งหมดนะ3 มื้อนะ ในวันนี้ผมทำกินอาหารที่เป็นสีแดงนะบางอันก็ขอประทานโทษนะมันบางอันมันก็ ไม่ใช่เป็นสีแดงมากแต่มันก็ร้อนแรงเหมือนแดง แดงที่เผาไฟนะ รู้จักปะดูดิ ร้อนมากเลย ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนะทุกคน คือ ผมก็จะทำ วิดีโอให้มันดีที่สุดเอ้ยให้มันดีขึ้นไปเรื่อยทุกคนผมก็จะพัฒนาตัวเองไปให้เรื่อยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ป้อง ป้อง
เล่นน้ำแล้ว
วู้